สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับเกี่ยวกับการตรวจเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องของ ตระกูล Honda นะครับในตระกูลเวฟไนท์นะครับ Dream พวกนี้นะครับเวฟหนึ่งสองห้านะครับก็จากคลิปที่ผ่านมานะครับก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับว่าการตรวจเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับผมไปดูมาจากสถานที่แห่งหนึ่งนะครับเขาแนะนำให้คลายน็อตฝาสูบนะครับผมก็เลยทำคลิปลงไปว่าห้ามทำการ คลายน็อตฝาสูบเพียงตัวใดตัวหนึ่งเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการคลายออกหรือว่าการขันเข้าผมก็ได้แนะทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเม้นเข้ามานะครับในเรื่องของการตรวจเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องโดยนะครับหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์นะครับซึ่งมีทั้งคอมเมนต์รู้จริงรู้ไม่จริงนะครับเข้ามาคอมเมนต์ดังนั้นวันนี้ตอบคอมเมนต์นะครับชัดเจนนะวันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นะครับว่า คนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้เช็คแรงดันน้ำมันเครื่องผ่านรูตรงนี้ นะครับคนที่คอมเมนต์เข้ามานะว่าให้เช็คแรงดันผ่านรูตรงนี้นะครับซึ่งบอกไว้เลยนะผมคิดว่า ผมคิดว่านะน้ำมันเครื่องมันไม่น่าจะขึ้นมารูตรงนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหมจริงๆผมไม่เช็ครูนี้อยู่แล้วนะครับ อ่ารูนี้เป็นรู ใส่สลักลงไปก่อนสลักมันจะเป็นทรงบูทนะครับอ่าเป็นบูทกลมนะครับมันอุดรูอยู่แล้ว ประเด็นที่สองก็คือมันใส่สปริงลงไปตามหลังแล้วก็เอาน็อตขันดันลงไปเพราะว่าตรงนี้เป็นน็อตนะครับสำหรับใส่ ตัวล็อกกลไกลดกำลังอัดมันจะเป็นบูทนำศูนย์บูทสลักนะครับไปล็อกกลไกลดกำลังอัดนะครับดังนั้นอย่าไปคลายอย่าไปเช็คตรงนี้นะครับเพราะว่าการที่ท่านไปทำการคลายนะครับการที่ท่านไปทำการคลายน็อตตัวนี้แล้วทำการสตาร์ทเครื่อง สลักตัวนี้มันจะไม่ไปล็อกกลไกลดกำลังอัดทีนี้รถมันจะมีอาการจามออกคาร์บูเรเตอร์จามปุ้งปังปุ้งปังรถเดินเบาไม่เรียบ นะครับเพราะว่าการที่ท่านเช็คน้ำมันเครื่องท่านต้องเร่งเครื่องอยู่แล้วรถมันจะจามปุ้งปังปุ้งปังทีนี้ งานเข้าท่านอีกแล้วนะถ้าคนไม่รู้ก็คือเดี๋ยวจะไปไปโทษวาล์วรั่วบ้างเดี๋ยวก็จะไปโทษ กล่อง ซี ดี ไอ มีปัญหาบ้างเพราะว่ารถมันจามย้อนออกคาบูวาล์วรั่วบ้างนะครับทุกท่านอย่าไปคลายถ้าคลายท่านต้องรู้ว่าคลายตรงนี้แล้วนะครับอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอาล่ะนะครับทีนี้มาฟังอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงไม่อยากให้คลายน็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับอ่า น็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับน้ำมันเครื่องมันขึ้นมาตามเสาหนึ่งเสาก็จริงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี การที่ท่านไปคลายน็อตนะครับการคลายน็อตของแต่ละบุคคลมันคลายไม่เหมือนกันแล้วทีนี้นะครับตามตำราตามคู่มือซ่อมนะครับบางคนก็บอกมาว่าผมมัวแต่ไปอ่านตำรา นะครับ ก็นะครับถ้าคุณไม่อ่านตำรา คุณไม่เรียนหนังสือมา แล้วคุณมาซ่อมรถได้อย่างไรนะครับสำหรับคนที่เม้นเข้ามารถแต่ละรุ่นออกมาคุณรู้ระยะห่างวาล์วได้อย่างไร ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือหรือว่าคุณตั้งวาล์วให้เขามั่วๆนะครับอันนี้เราพูดอิงตำราอิงหลักการ เพราะว่าการทำคลิปสอนคนก็เหมือนกับครูคนหนึ่งนะครับจะสอนมั่วไม่ได้นะครับคุณต้องมีเหตุมีผลมีหลักการนะครับมีข้อมูลความจริงด้วยนะครับไม่ใช่ว่านึกอยากจะถ่ายอะไรก็ถ่ายไม่ใช่ว่านึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับการที่ท่านไปคลายน็อตฝาสูบปั๊บอ่ามันเกิดช่องว่างเห็นไหมคลายปั๊บแล้วมันเกิดช่องว่างอ่าระหว่างเสือสูบกับฝาสูบนะครับอ่าระหว่างเสือสูบกับฝาสูบอ่าระหว่าง เสือสูบกับแคร้งเครื่องนะครับมันจะเกิดเป็นรอยแยกนะครับเมื่อเราคลายน็อตนะครับทีนี้ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องนะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องช่วงฝาสูบกับเสือสูบมันมีกำลังอัดที่จะดันเล็ดลอดออกมาทำให้ประเก็นมันเผยอถูกต้องไหม นะครับอ่าทีนี้นะครับการที่ท่านไปคลาย นะครับคลายอ่าฝาสูบอย่างเงี้ยหรือว่าคลายแข้งคัดพวกเนี้ยนะครับมันเกิดการเผยอนะครับพอมันเกิดการเผยอถึงขั้นน้ำมันซึมออกมาได้อ่าให้พี่น้องสังเกตดูนะครับเวลาที่เราคลายชิ้นส่วนที่มีประเก็นนะครับประเก็นอยู่ตรงกลางเนี่ยที่มีชิ้นส่วนอ่าที่มีประเก็นอยู่ตรงกลางเวลาเราคลายน็อตปั๊บ การที่มันเผยอออกมาปั๊บมันเกิดอะไรขึ้นท่านสังเกตไหมรอยเนี่ยรอยที่เป็นเป็นผุยเป็นผุยพวกนี้ มันเกิดจากอะไร นี่เห็นไหมนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือประเก็นนะครับมันแนบสนิทอยู่กับชิ้นงานชิ้นบนกับชิ้นล่างโดยมีประเก็นขั้นกลางอยู่นะครับเวลาเราขันเข้าไปมันก็ บีบอัดติดแน่นอยู่ในลักษณะแบบนี้เพราะว่าประเก็นบางตัวเขาทากาวมานะครับประเก็นฝาสูบมันเป็นสีใช่ไหม อ่าเวลาที่ท่าน ขันน็อตบีบเข้าไปแล้วนะครับท่านคลายปั๊บมันเผยอพอมันเผยอมันก็ลอกติดมากับชิ้นงานแบบนี้ทำให้เกิดอะไรเกิดช่องว่างพอเกิดช่องว่างขึ้นนะครับประเก็นที่ท่านขันบีบไว้มันยืดตัวมันหดตัวใช่ไหม ขั้นขันบีบกลับเข้าไปมันไม่เข้าที่เดิมมันเกิดการรั่วซึมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังอัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าประเก็นเสือสูบดังนั้นคลิปที่ผมทำมานี้นะครับผมจึงแนะนำนะครับว่าให้เราไปทำการตรวจเช็คนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นมาฝาสูบผ่านทางหนึ่งนะครับฝาวาล์วนะครับจะวาล์วไอดีวาล์วไอเสียก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับบางท่านอาจจะบอกมาว่าน้ำมันขึ้นมากับโซ่ราวลิ้นนะครับมันจะมาออกฝั่งไอเสียนะครับอ่าโอเคมันเช็คไม่ชัวร์นะครับถ้าเอาชัวร์ก็คือเช็ค ไอ ดี นะครับอ่าสตาร์ทแล้วก็เร่งเครื่องเช็คผ่านทาง ไอ ดี ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่ขอให้เป็นเช็คที่ฝาวาล์วนะครับอ่าอย่าไปเช็คเลยที่น็อตเสานะครับเพราะว่า การที่เราเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยผมบอกตรงนะอันนี้มันเป็นทริคนะทริคลึกๆที่อ่าไม่ค่อยมีช่างอย่าพูดถึงกันก็มีเฉพาะตัวผมเองนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือปัญหาที่ผมเจอนะครับก็คือเรื่องของอ่าเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับผมทำเครื่องมีโอไปน้ำมันเครื่องมีจริงครับ แต่นะครับตอนเครื่องเย็นนะครับพอผมทำเครื่องเสร็จปั๊บเราเช็คตอนเครื่องเย็นน้ำมันเครื่องมันขึ้นตามปกติ นะครับพอเครื่องยนต์มันร้อนนะครับพอเครื่องยนต์มันร้อนน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้น อ่านี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเกรดน้ำมันเครื่องเปลี่ยนประเก็นปั๊มน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนไปแล้วพอร้อนน้ำมันเครื่องมันก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับดังนั้นการที่เราเช็คนะครับน้ำมันเครื่องนี้เราจะต้องเช็คทั้ง อ่า ตอนเย็นตอนเครื่องเย็นนะไม่บอแมนบอแมนเย็นแบบยามแลงนะครับเช็คตอนเครื่องเย็นแล้วก็เช็คตอนเครื่องร้อนนะครับอ่านี่ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับที่ช่างหลายๆท่านไม่อ่าพูดถึงนะครับแต่อันนี้ผมก็เปิดไปเลยก็แล้วกันวิชาแค่นี้นะครับแบ่งกันกินได้นะอ่านี่แหละนะครับการที่เรามาคลายน็อตฝาสูบตอนร้อน เวลาที่ท่านไปซ่อมรถเนี่ยเขาจะห้าม ห้ามเลยนะห้ามคลายน็อตตอนเครื่องยนต์ร้อนเพราะว่าน็อตมันจะยืด นะครับเกลียวมันมีโอกาสเสียได้มากนะครับยิ่งนะครับท่านไปคลายตอนที่ร้อนนะครับเหล็กมัน มันขยายตัวอยู่ท่านไปคลายมันยิ่งขยายตัวออกมาอีกเพราะว่าน็อตพวกนี้มันบีบมันบีบไว้แล้วท่านไปคลายปั๊บขยายตัวโค้งงอนะครับอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งและก็ที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของการแนะนำให้ คลายน็อตเสื้อสูบฝาสูบนี้บางคนไม่รู้นะครับอ่าอยากจะเช็คของโซนิกอยากจะเช็คของ ซี บี อาร์ อยากจะเช็คของชิคของ มีโอ หนึ่งสองห้าแบบนี้เอาดันมาบอกกันนะครับให้คลายน็อตฝาสูบเพียงตัวใดตัวหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้นครับรถหม้อน้ำถ้าท่านไปคลายฝาสูบเพียงตัวเดียว เรื่องของน้ำดันตามมานะครับเหตุใหญ่เลยทีนี้นะครับงานใหญ่จะเข้าท่านนะครับดังนั้นการที่เราจะเช็คนะครับอ่าน้ำมันเครื่องขึ้นฝาให้ เช็คที่นะครับฝาวาล์วก็พอแล้วนะครับทุกท่านและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี บอกมาว่า เช็คน็อตตรงนี้นะครับเช็คน็อต ฝาปิดเฟืองราวลิ้นตรงนี้นะครับมันเช็คไม่ได้ อ่าทำไมมันเช็คไม่ได้ ก็น้ำมันเครื่องขึ้นมามาเข้าเบ้ามาเข้าเบ้าลูกปืนท้ายแคมน้ำมันเครื่องมันก็ออกตรงนี้ทำไมจะเช็คไม่ได้ก็มีคนมาเม้นอีกนะครับว่าน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องที่ขึ้นมากับโซ่ราวลิ้นนะครับอ่ามาฝั่งนี้นะครับน้ำมันเครื่องที่ขึ้นมากับโซ่ราวลิ้นมันจะเข้ารูนี้แล้วไปออกฝั่งโน้นนะครับถ้าน้ำมันเครื่องขึ้นมากับโซ่ราวลิ้นขึ้นมาเยอะขนาดนั้น แล้วมันไหลเข้ารูนี้ได้ เขาก็คงไม่เจาะรูน้ำมันขึ้นมาหรอกครับไม่ใช้ปั๊มน้ำมันเครื่องดันขึ้นมาหรอกครับให้เราสังเกตดูได้นะครับเวลาที่เราถอดเครื่องยนต์ออกจุดไหนที่ขาวก็คือจุดที่น้ำมันเครื่องมันไปจุดไหนที่มันดำเฟืองราวลิ้นนี่มันดำ น้ำมันเครื่องมันแทบจะไม่โดนเลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่น้ำมันเครื่องขึ้นมากับโซ่แล้วมันจะไหลเข้ารูนี้ไปทะลุออกฝั่งโน้นนะครับอันนี้ฝากให้คิดด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละในคลิปนี้ก็เอาเหตุเอาผลเอาหลักการนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับอ้าวก็เอาไปคิดก็แล้วกันนะครับอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนดีไม่ดีก็พิจารณาเอาตามความเหมาะสมของแต่ละท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ